เครื่องอะไรเต็มไปหมดเลย
เครื่องออกกำลังกายดิพี่
โอ้นี่
โอ้พี่ไม่เคยมาเลยอ่ะ
นี่แหละอุปกรณ์เขาดีนะ รถฟิตเนสเนี่ย
อุ้ยของใหม่หมดเลยอ่ะ
ฟิตเนสบางที่ไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะพี่เนี่ยผมเคยไปเล่นเนี่ยโอ้โหพี่ถ่ายท้องไม่ออกสี่เอาสี่ห้าวันอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่รู้ใครไปถอดอานออกมองไม่เห็นไงยัดไปทั้งดุ้นเลย
เฮ้ยโอ้โหตั๊กมันแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นเลยวะ
นี่พี่แต่งตัวอย่างนี้มันแปลกๆนะปกติชุดออกกำลังกายพี่ก็ไม่ได้ feel นี้ด้วยพี่ไปไหนต่ออ่ะมันแปลกๆ
ใช่ใช่จะไปต่อใช่
คุณมัน
ใช่กลับ
ไปต่อเนี่ยเห็นไหมพอไปต่อเห็นไหม
ไปต่ออ่ะใช่จะไปหาลูกจะไปหาเมีย
อืม
เฮ้ยจริงๆแจ๊คจริงๆกูคิดดี
คิดดี
มึงคิดไม่ดีกับกู
ไม่ใช่ผมว่าก็พี่ใส่ชุดแบบนี้แล้ววันนั้นผมก็ไปเล่นที่ร้านนั้นด้วยแล้วผมก็ไปถามเด็กในนั้นนะบอกว่าพี่ใส่ชุดนี้ไปเที่ยวจริงป่ะเขาบอกใช่อืม
ผิดคนหรือเปล่าวะ
มันก็มีพี่คนเดียวเลยที่ทำได้แบบนี้ใส่ชุดออกกำลังกายเข้าไปอ่ะ
ไปไหนนะ
ไปร้านอะไรร้านเราอ่ะ
อ่ะโอเคใช่ แต่ของมึงก็มีเหมือนกันนะ
มีอะไรผมมีอะไร
มึงก็มีอ่ะ
ผมเล่นเสร็จผมก็กลับบ้าน
คาตากูมึง ที่โรงแรมสุราษฎร์ธานี
อ่ะจริงใช่
อ่ะใช่ป่ะ
ใช่ ผม
อ่ะใช่ป่ะ
ผมกินไวน์แล้วผมถูกพี่นุ้ยพี่ต้องรับผมให้ได้นะเราอยู่ด้วยกัน
ไม่ต้องมาโยนกูเลย
ไม่บอกว่าแค่พี่รับให้ได้นะว่าพี่อยู่กับผมอะแค่นั้นเองพี่ต้องอย่ารังเกียจผมนะ
ไม่ธรรมดามึงนี่ชัก on tour เลยนะ
เมียไม่ค่อยอยู่ไง
เออนี่พูดจาอะไรมึงให้เกียรติน้องโนเกียบ้างได้ไหมเนี่ยฮะเขาอุตส่าห์เนี่ยทิ้งงานแล้วก็มาเข้าคอร์สกับพวกเราเนี่ยผู้หญิงเขายืนอยู่เกรงใจเขาบ้างไหมนี่ชอบเล่นกีฬาเหมือนกันเหรอจ๊ะ
เราก็
ใช่ค่ะคือจะบอกว่าปกติอะตีกอล์ฟหนูอะโคบ่อยเลยนะ
อ๋อ hole in one
โหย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 
ทำไมเดาลูกไปบวชไงฮะโอ้รอบโบสถ์เนี่ย
หยอกหยอก hole in one
อ๋อ
บ้าบอจริงๆเลยนั่งกระชับไหมลูก เดี๋ยวดูน้องขี่สักพักก่อนดีกว่า เฮ้ยโอ้มันคล่องเลย เฮ้ยเฮ้ยระวังขัดตีนักแข้งลูก
อ๋อ
เอออย่างนั้นแหละ
ปัดแบบยกก้นแบบนักกีฬาได้ไหม
อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลุยคือไปนั่งเลย
ได้ได้ได้
นั่ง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 
มึงจะสูงขนาดไหนเนี่ย
พี่ชอบแบบนี้
แล้วขามันก็ไม่ถึงพี่
อย่างนี้ทัศนียภาพมันดี
แต่ก่อนก็เคยเห็นบอกว่าปั่นจักรยานอยู่พักใหญ่ๆใช่ป่ะ
ใช่ครับอาจารย์
บางนา
ใช่
ไปกันกี่คนนะน้อง
ตอนนั้นไปกันประมาณสิบแปดคนฮะ
อ๋อไปสิบแปดคน
ใช่
ปั่นจากไหนไปไหนบางนา
มาจากบางนาไปบางแสนครับผมใช่ฮะ
อ๋อขาไปไปสิบแปด
ใช่ฮะ
แล้วขากลับอ่ะ
หนึ่งคนฮะ
กลับมาคนเดียว
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วอีกสิบเจ็ดอ่ะ
สิบล้อสอยหมดครับ
ผมปั่นบ่อย
ไปปั่นที่ไหน
โอ้โหปั่นล่าสุดสิบกว่าโลอะพี่
จากบ้านไปไหนเนี่ย
แตงโมแตงโม
แตงโมปั่นใครอยู่ข้างนอกอ่ะ ใครกินไม่หมดแตงโมปั่นอ่ะ
โอ้โหปั่นให้ลูกปั่นให้ลูก
โอ้ยกำลังแขนดีเยอะนะตั้งแต่ว่าวที่สุราษฎร์เนี่ย วันนี้ผมมีเทรนเนอร์น้องใหม่ มานำเสนอ เทรนเนอร์คนนี้ผมบอกแล้วไม่ธรรมดา สามารถทำให้คนเนี่ยลดแล้วหุ่นดีกระชับ firm มาแล้วหลายคนรับประกันไม่เกินสามเดือนถ้าไม่ถึงยินดีคืนเงิน
สามเดือนนี่ลงเลยเหรอ
ลงเลย
ลงกี่โล
ครึ่งขีดครึ่งขีด
โอ้ยกูไปวิ่งแถวหนามหลวงดีกว่ามั้งอย่างนั้นนะ
แนะนำตัวแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมบอยโลครับ
โอ้ยโลซัด
โล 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 โมซาดา โอ้โห
เป็นไง
ต้องอย่างนี้
เป็นไง
โค้ชบอย
แค่สองมวนเป็นไง
หน้าแดงเลยค่ะ
เขาชื่อเขาใครนะ
คุณบอย คุณบอย คุณบอกไปว่าคุณคือเทรนเนอร์บอยไหน
พี่แม่งเล่นคุ้มเลย ผมคือบอยโล โมซาดา
แล้วทีนี้ทุกคนจะต้องแนะนำตัวแบบเทรนเนอร์บอย
คุณคือใครครับ
คุณคือใคร
ผม ผม ผมแจ๊สแจ๊สสปุ๊กนิกปาเปียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันสุดท้ายดีกว่า คุณคือใคร
โค้ชยังยืนไออยู่เลย
คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าการเปล่งเสียงทำยังไง
อ่า
เทรนเนอร์บอย อีกสักครั้งหนึ่งให้เด็กๆมันดู
ดูแลวจำนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจทุกคนตั้งใจตั้งใจตั้งใจนะครับ คุณจะแนะนำตัวว่าคุณเมธาใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอย่างโลโมโซนิกเนี่ยมันจะเป็นโหลโมโซนิกต้องเม
เม
เม เมเม จังหวะโกรธเมียพี่ คำสุดท้ายโกรธเมียช้า คุณทำได้ครับคุณเองก็ทำได้ครับ คุณเองก็ทำได้ครับ คุณก็ทำได้ครับ เอาครับสู้ครับ
คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร
คุณเป็นใคร
ผมคือเม เม เม ชาย ว้าว แวบ แวบ
แนะนำตัวครับ เดี๋ยวน้ำร้อนสาดเลย
เขามาขู่ผมก่อนนะ
เอาดี
ๆหล้นหล้นนครทรงแสงอ่ะเออ
เลยเลย
พลังมา
คุณชื่ออะไรครับ
ผมคือ
คือใคร ตา
ยัง เส้นเลือดยังไม่ขึ้นพี่ พี่ต้องตั้งใจมากกว่านี้เส้นเลือดพี่ยังไม่ขึ้นเลย
มันต้องส่งพลังถือว่าแต่คุณเลยตากล้องนี่เขาก็สามารถแนะนำตัวได้ คุณคือใคร คุณคือใคร คุณคือใครคุณคือใคร บอยไหนบอยตากล้อง
ไม่เว้นยันกระทั่งป่าบอยเลยนะ
ผมคือ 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 ตา บอ รีบู
โอ้โหแดงเลย แดงต่ำเลย
คนสุดท้ายแนะนำตัวคุณคือใคร
คุณคือใครครับ
ผม คือ คือ คือเจน มาบุเด็กว่าไม่ยอมกู กู
คุณทำไร ไอ้ท่านโอ้โห โอ้โห พร้อมไหมฮะ
พร้อมเลยครับ
ทุกคนพร้อมไหมฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเตรียมตัวทำตามเทรนเนอร์เข้าประจำที่เตรียมตัว
ตั้งใจนะครับทุกคนครับทุกคนตั้งใจนะฮะวันนี้เราจะเน้นกล้ามเนื้อทุกส่วนและขอให้ได้ตามที่เรา ตั้งใจไว้นะครับทุกคนเตรียมตัวนะฮะเริ่มได้ครับผม
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
โอเค
โอเค ยังครับ คุณชัดชัยครับ คุณก็ต้องไปด้วยครับ
คุณจะให้ผมเข้าประจำที่
คุณเป็นเซลล์แต่คุณก็ต้องไปด้วยครับ
ให้ผม
พร้อมไหมคุณชัดชัยครับ
ผมอ่ะ
คุณคือใครครับ
คุณคือใคร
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 คุณคือใครคุณคือใครคุณคือใคร อย่าเต้นอย่าเต้น เชิญครับคุณชัดชัยครับ
ว่าพาตำรวจมาตรวจเยี่ยวมาเถอะวะ
เชิญครับ
ครับผม
และวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้มาออกกำลังกายกันทุกคนเริ่มได้ครับผม ตั้งใจพี่ครับเชื่อในตัวเองครับ
ครับผม
เชื่อในตัวเองครับทุกคนครับ โอ้ยนุ้ยสวยมากนะฮะ สวยมากนะโอ้ยเก่งไหมได้โดนไหมพี่โดนไหมโดนไหมโดนโดนไหมโดนโดนโดนเลยครับ
โดนเลยโดน
โอเคไหมครับโอเคไหวนะฮะเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึงพี่พี่ทำได้พี่ทำได้พี่ทำได้ตักครับเกร็งขึ้นอีกนะฮะเกร็งฮะโอ้โหมองไม่เห็นขาเลยครับมองไม่เห็นขาโอ้โหพี่บอลพี่บอลพี่โอ้โหดีมากครับ และตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ แต่ทุกคนทำได้มากกว่านี้ครับ พร้อมยังฮะ พร้อมไหมฮะ
ไหวอยู่ครับ
พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมฮะ
ครับ
ทุกคนพร้อมนะฮะส่งเสียงดังๆแล้วอ่ะ ตั้งใจมาได้ตั้งใจตั้งใจมากกว่านี้ตั้งใจตั้งใจตั้งใจมากกว่านี้ไปทำได้ดีกว่านี้มึงทำได้ดีกว่านี้ ทุกคนเพื่อความมุ่งมั่นของพวกเรา
น้อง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 คุณนี่ไปฉีดปลวกบ้านพี่หน่อยดิ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ